เรื่องของวงการไลฟ์สดตอนนี้ต้องสั่นสะเทือนแล้วนะท่านผู้ชมวงการขายออนไลน์เนี่ยค่ะเพราะว่ามีแม่ค้าขายออนไลน์หน้าใหม่นะเป็นเด็กผู้หญิงค่ะอายุแค่สี่ขวบเองค่ะน้องเขามาช่วยคุณแม่ไลฟ์สดขายสินค้าช่วยครอบครัวนะคะคือน้องขายดีมากนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆและที่สำคัญด้วงสาคูเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยตั้งหลักทำงานสู้วิกฤตโควิด
ครับ
สิบเก้า กันทั้งครอบครัวเลยค่ะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชมน้องคนสวยน้องน่ารักคนนี้แหละค่ะเห็นไหมเขากำลังขายด้วงสาคูอยู่นะคะเนี่ยคือเจ้าตัวเล็กๆเนี่ยน้องเขาจับเองเลยนะ
ใช่ครับ
คือน้องเขาอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับแปดหก หมู่บ้านสวนคูณสองหมู่เจ็ดตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเราไปพบกับคุณแม่ของน้องนะคะคุณแม่ชื่อว่าบุปผารัตน์อำนวยพรสถิตเป็นคุณแม่และน้องชื่อว่าเด็กหญิงตรีรัตน์หรือน้องพิมรี่เอย
ครับ
เราอาจจะคุ้นกับพิมรี่พายนะอันนี้เป็นแม่ค้าหน้าใหม่ชื่อว่าแม่ค้าพิมรี่เอยนะคะน้องตรีรัตน์อำนวยพรสถิตอายุสี่ขวบเท่านั้นเองค่ะเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนอนุบาลชลบุรี
ใช่ครับ
เป็นลูกสาวคนเก่งเลยเนี่ยค่ะกำลังไลฟ์สดขายของขายสินค้ากันอย่างตั้งใจเลยดูลีลาของน้องเห็นไหม
ครับ
นี่คุณแม่ก็ช่วยข้างๆคุณน้องก็พูดไปนะคะ โดยวันหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะในการไลฟ์ขายสินค้าแล้วก็จะหยุดไลฟ์แล้วก็มาเตรียมสินค้าส่งให้ลูกค้าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาช่วยเลี้ยงด้วงสาคูนะที่บ้านเขาเลี้ยงด้วงสาคูด้วย โดยที่น้องพิมรี่น้องพิมรี่เพออ่าพิมรี่เอย
ใช่ครับ
<laughs> น้องพิมรี่เอยเนี่ยเขาไม่กลัวเลยนะเจ้าด้วงสาคูเขาบอกว่ามันน่ารักแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงด้วยความตั้งใจทนุถนอมเชียวราคาเนี้ยค่ะ
ครับ
โดยคุณแม่ของน้องก็เล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำการค้าขายชิ้นส่วนไก่สดอยู่ที่ตลาดสดแห่งหนึ่งแต่พอโควิด สิบเก้า ระบาดก็เป็นห่วงครอบครัวก็เลยหยุดขายของที่ตลาดสดหันมาศึกษาการเลี้ยงด้วงสาคูมาช่วยกันทำในครอบครัวนะคะ
ครับ
แล้วก็มีน้องตัวน้อยน่ารักเนี่ยน้องพิมรี่เอยเนี่ยลูกสาวมาช่วยเก็บตัวด้วงนำมาขายนอกจากนี้เนี่ยยังต่อยอดไลฟ์สดขายสินค้าออนไลน์ผ่านทาง Facebook ด้วยค่ะ
ครับ
เขาจะไลฟ์ขายผ่านทาง Facebook ชื่อว่าบีระยาณหนองรีนี่นะคะก็จะมีน้องเอยเนี่ยแหละมาช่วยขายก็ตั้งชื่อว่าน้องพิมรี่เอยซะเลยจะได้ขายเก่งๆนะคะ โดยปรากฏว่ายอดขายเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็ต้องคอยช่วยแนะนำบอกราคาอยู่ข้างๆแต่ก็ขายดีนะก็คือช่วยช่วยกันไปนะคะก็คือน้องเอยขายคุณแม่บอกราคานี่ต้องช่วยกันแบบนี้นะคะยุคโควิด
ครับ
สิบเก้า แบบนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าขายดีด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงด้วงสาคูเนี่ยเสร็จแล้วก็มีอีกอาชีพเสริมอันนึงก็คือไลฟ์สดขายของ ซึ่งก็มีน้องเอ๋ยเนี่ยค่ะใช้ชื่อตอนไลฟ์สดว่าพิมลี่เอย ค่ะก็คือจะไลฟ์ช่วยแม่ขายของอะไรอย่างเงี้ยรายได้ไม่มากเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็ดีฝ่าไม่ทำอะไรเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้มีสองอาชีพก็คือเลี้ยงด้วงสาคูนะคะก็ พร้อมจำหน่ายแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือการไลฟ์สดตอนแรกเนี่ยก็คือเริ่มไลฟ์เองแต่ผลปรากฏว่าน้องเอ๋ยพิมรี่เอยเนี่ยอายุสี่ขวบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเขาชอบเป็นเด็กที่ชอบงานขายมาก
สี่ขวบจะห้าขวบแล้วค่ะ
เสร็จแล้วพอเขาไลฟ์ปุ๊บเนี่ยผลปรากฏว่ายอดขายดีกว่าแม่ไลฟ์อีกใช่ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าให้ลูกทำไปเลยเพราะว่าเขาชอบมากค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยทำไปเลย
ไม่แปลกใจว่าขายนะเขารู้